สวัสดีครับได้เวลาติดตามข่าวท้องถิ่นภาคค่ำประจำวันกันแล้วนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2552 ครับไปติดตามข่าวแรกนะครับสำนักงานคณะกรรมการการพัฒนาข้าราชการนะครับประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลนะครับของกระทรวงมหาดไทยร่วมกับข้าราชการนะครับในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีที่ห้องประชุม1ศาลากลางจังหวัดปทุมธานีครับ เวลา 13:30 น.วันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมาที่ห้องประชุม 1 ศาลากลางจังหวัดปทุมธานีสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาข้าราชการหรือกพร.ร่วมประชุมกับหัวหน้าหน่วยราชการผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลของกระทรวงมหาดไทยโดยมีนายพันเทพศรีวณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานร่วมประชุมด้วยในหัวข้อกรอบการประเมินผลการปฏิบัติราชการของกลุ่มจังหวัดและจังหวัดประจำปี 2553 โดยเริ่มจากทางสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาข้าราชการได้ชี้แจงวัตถุประสงค์และทิศทางการประเมินผลการปฏิบัติราชการของกลุ่มจังหวัดและจังหวัดโดยมีระดับเกณฑ์ประเมินมิติด้านประสิทธิผลหรือผลสำเร็จตามแผนปฏิบัติราชการมิติด้านคุณภาพการให้บริการหรือความพึงพอใจรวมไปถึงการป้องกันการทุจริตมิติด้านประสิทธิภาพของการปฏิบัติราชการโดยการรักษามาตรฐานระยะเวลาการให้บริการการบริหารงบประมาณการควบคุมภายในและการตรวจสอบภายในและมิติด้านการพัฒนาองค์การการบริหารจัดการองค์กรซึ่งสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาข้าราชการเป็นหน่วยงานที่คอยดูแลให้คำปรึกษาปัญหาต่างๆกับข้าราชการทำให้ข้าราชการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ครับสำนักงานจัดหางานจังหวัดปทุมธานีนะครับก็จัดงานนัดพบแรงงานนะครับแล้วก็อาชีพเชิงบูรณาการนะครับที่นะครับห้างเจเวนิวช้อปปิ้งเซ็นเตอร์นะครับนวนครนะครับไม่ค่อยได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนมากนะครับ เมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมาสำนักงานจัดหางานได้เวลาติดตามข่าวท้องถิ่นของชาวจังหวัดปทุมธานีกันแล้วนะครับวันนี้วันจันทร์ที่
สวัสดีครับ
17 สิงหาคมนะครับพุทธศักราช 2552 นะครับผมจิรวัฒน์พยัคฆ์ขินครับวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับฝนได้ตกลงมาอย่างหนักหลายพื้นที่นะครับประชาชนได้รับความเดือดร้อนและก็การจราจรติดขัดหลายเส้นทางเลยทีเดียวครับ มาติดตามข่าวแรกในวันนี้กันครับเทศบาลเมืองรังสิตนะครับเปิดศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จนะครับ One Stop Service ที่ศูนย์การค้า Pure Place รังสิตคลอง 2นะครับเพื่อให้บริการกับประชาชนดังทั่วถึงครับ เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 17 สิงหาคม นายบุญจงวงศ์ไตรรัตน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ One Stop Service เทศบาลเมืองรังสิตโดยมีนายปรีชาบุตรศรีผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีและดร.เดชากลิ่นกุสุมนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองรังสิตให้การต้อนรับที่ศูนย์บริการเบ็ดเสร็จศูนย์การค้าเพียวเพลสรังสิตคลอง 2 ศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ One Stop Service เทศบาลเมืองรังสิตเป็นหน่วยบริการเชิงรุกนอกสถานที่จัดตั้งขึ้นเพื่อต้องการยกระดับการให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองรังสิตเพื่อประหยัดเวลาลดภาระค่าใช้จ่ายการเดินทางซึ่งศูนย์บริการดังกล่าวเปิดให้บริการด้านทะเบียนราษฎร์การทำบัตรประจำตัวประชาชนรวมทั้งสามารถสอบถามและรับทราบข้อมูลของเทศบาลเมืองรังสิตและหน่วยงานรัฐโดยศูนย์บริการเบ็ดเสร็จเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาและในวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีจนถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที
ก็เป็นการทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่าง องค์กรปกครองท้องถิ่นคือเทศบาลเมืองรังสิต กับภาคเอกชนที่เล็งเห็นถึงความสำคัญ ในการให้บริการประชาชน ก็เปิดศูนย์บริการประชาชนแบบเบ็ดเสร็จ เพื่อให้ประชาชนนั้นได้มาใช้บริการในการทำบัตรประชาชนบ้าง ในการติดต่อเรื่องทะเบียนบ้านบ้าง ซึ่งก็จะเป็นการลดค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนครับ
เรามั่นใจว่าศูนย์ One Stop Service ของเราเนี่ยจะเป็นศูนย์บริการที่สามารถให้บริการประชาชน ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้ๆบริเวณห้างเพียวเพชรเนี่ยนะฮะสองหมู่ซึ่งมีประชากร
ครับและข่าวที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือการสรุปมาให้ได้ชมกันนะครับของโต๊ะข่าวการศึกษากีฬาเยาวชนและสาธารณสุขครับเดี๋ยวช่วงนี้ต้องไปพักเบรกสักครู่ครับผมจะเบรกไปพร้อมกับมุมสบายๆนะครับภายในโรงพยาบาลแห่งนี้ครับนั่นก็คือสวนหย่อมนะครับซึ่งมีหลายจุดเลยทีเดียวนะครับให้ผู้ที่มาใช้บริการได้พักผ่อนหย่อนใจกันครับไปพักกันสักครู่ครับ แถวศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับผู้คนคึกคักเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันสุดท้ายแล้วสินค้าสหกรณ์นะครับ มหกรรมสินค้าสหกรณ์วันสุดท้ายนะครับที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับดูคึกคักพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรนะครับยอมรับว่าขายดีนะครับแล้วก็อยากให้จัดขึ้นอีกครับ มหกรรมสินค้าสหกรณ์วันสุดท้ายวันอาทิตย์ที่ 23 สิงหาคมที่กรมส่งเสริมสหกรณ์และศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจังหวัดปทุมธานีร่วมจัดขึ้นแน่นขนาดไปด้วยผู้คนที่มาจับจ่ายใช้สอยถือเป็นการช่วยอุดหนุนสินค้าคุณภาพจากเกษตรกรจากทั่วประเทศโดยตรงจากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าที่นำผลิตภัณฑ์มาแสดงและจัดจำหน่ายตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าขายดีมากถือเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีสถานที่จำหน่ายและอยากให้จัดขึ้นอีกโดยเฉพาะเกษตรกรที่มาจาก
ภาพข่าวที่คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นการสรุปนะครับจากโต๊ะข่าวการเมืองเศรษฐกิจชุมชนและสังคม
3 จังหวัด
รวบรวมมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันครับและที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือหน้าห้องบัตรของโรงพยาบาลปทุมธานีแห่งนี้ครับจะสังเกตว่ามีประชาชนมาใช้บริการจำนวนมากเลยทีเดียวครับเอาละครับช่วงนี้คงต้องไปพักกันสักครู่แล้วนะครับช่วงหน้าไปติดตามกับการสรุปข่าวกันต่อนะครับกับโต๊ะการศึกษากีฬาเยาวชนและสาธารณสุขครับ เยาวชนกีฬาและสาธารณสุขนะครับที่ได้รวบรวมนำกลับมาให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันอีกสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีข่าวของโต๊ะเกษตรวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันครับ
ยังมีอีกหลายชีวิตที่ต้องพึ่งพิงสายน้ำแห่งนี้
ที่เทศบาลเมืองรังสิต ต้องเปลี่ยนแปลงฐานะขององค์กรให้สอดคล้องกับการเจริญเติบโตและการพัฒนาที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในลักษณะก้าวกระโดด และอีกไม่นานอาคารด้านหลังที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้พนักงานทั้งหมดต้องย้ายไปประจำการที่อาคารหลังใหม่ซึ่งใหญ่กว่าเดิมหลายเท่าครับ อาคาร 11 ชั้นพร้อมอาคารจอดรถเป็นสถานที่ราชการแห่งใหม่ในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเพื่อรองรับการเจริญเติบโตขององค์กร ซึ่งกว่าจะได้เป็นเทศบาลนครรังสิตต้องทำประชาพิจารณ์ฟังเสียงจากประชาชนชาวรังสิต
จะกลับมาทีหลังได้ไง
โดยเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม
ใช่ไหม
ไปต่อกันข่าวที่2 นะครับไปชม
ที่ผ่านมาที่ห้องประชุมบรรยากาศนะครับการแข่งขันโบลิ่งการกุศลสังคีตสัมพันธ์นะครับผู้ชนะการแข่งขันก็ได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่เมเจอร์โบสาขารังสิตครับ วันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาได้มีการประกาศผลผู้ชนะการแข่งขันกีฬาโบลิ่งการกุศลสังคีตสัมพันธ์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหลังจากที่มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในช่วงเช้านอกจากนี้ยังมีถ้วยรางวัลจากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีและถ้วยรางวัลของหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีซึ่งได้เปิดให้เริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา
ครับเข้มงวดวินัยจราจรนะครับกับรถจักรยานยนต์ที่ขับย้อนศรนะครับเนื่องจาก ปัญหาที่สะสมและก่อให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งนะครับ
ผู้สื่อข่าวบริษัท MSS ปทุมธานีเคเบิลทีวีจำกัดได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนย่านห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตว่ามีรถจักรยานยนต์ขับรถย้อนศรเป็นจำนวนมากและเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งที่ผู้สื่อข่าวบริษัท MSS ปทุมธานีเคเบิลทีวีจำกัดได้ลงสำรวจพื้นที่พบว่ามีรถจักรยานยนต์ขับรถย้อนศรจริงซึ่งขณะนั้นได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์กำลังตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรจากการสอบถามดาบตำรวจขจรเงินอ่อนผู้บังคับหมู่งานจราจรทราบว่าในบริเวณดังกล่าวมีการขับรถย้อนศรเป็นจำนวนมากซึ่งผิดกฎหมายและอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ทางผู้บังคับบัญชาจึงได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรทำการตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรเพื่อป้องกันแก้ไขไม่ให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ขับรถย้อนศรมันผิดกฎหมายนะและอันตราย ผิดกฎหมายและอันตรายเป็นอย่างยิ่งเลยย้อนศรมาเนี่ยถ้าเกิดการมีการกระทำความผิดเกี่ยวกับการจราจรเนี่ย เราย้อนศรด้วยแล้วซ้ำไปเนี่ยทางกฎหมายก็ผิดพรบก็ไม่คุ้มครอง นะ อันตรายอย่างยิ่งเลยครับถึงจะต้องมีการกวดขันการจับกุมรถย้อนศรกันมากขึ้น
เชิงรุก
ทางสภ.ท่านผู้กำกับประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ก็
ให้กับประชาชนนะครับอันนี้ก็คิดว่าประชาชนจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ
เร่งรัด
ครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับไม่ว่าเทศบาลเมืองรังสิตจะเปลี่ยนเป็นเทศบาลนครรังสิตหรือเปลี่ยนเป็นอะไรก็ตามนะครับถ้าทุกคนในชุมชน ทุกคนในสังคมไม่ร่วมมือร่วมใจกันนะครับปัญหาทั้งหมดก็ไม่ถูกแก้ไขอย่างแน่นอนครับ จิรวัฒน์ พยคินรายงาน
อย่างไรก็ตามนะคะ ประชาชนในเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองรังสิตนะคะ ที่กำลังจะยกฐานะเป็นเทศบาลนครรังสิตนะคะ ก็คงจะต้องช่วยกัน